สวัสดีครับผม ช่วงโควิดนะครับ พักอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ต้องเก็บตัวระวังเฝ้าระวังกัน วันนี้นะครับผมจะมาเสนอผลงาน DIY นะครับ ก็คือ ผม มีลูกค้าคนหนึ่งเอาแอมมาส่งก็คือมันเสียนะครับ Pro 2005 ตัวนี้เลย Pro 2005 นะครับ ก็คือ ผมก็มีช่างทีมงานกันเนี่ยนะครับ ไปส่งมาแล้วก็ งานเขาเยอะนะครับ ใช้เวลาเป็นเดือนก็ยังหาอะไรไม่ได้ ตอนนี้ผมก็เลย ไปเจอใน Facebook ของ ช่างก๊อฟนะครับค่าย G-Tech นะครับ ก็เลยได้ ตัวนี้มานะครับ บอร์ด PA 600 วัตต์นะครับของ G-Tech ตัวนี้นะครับ กำลังขับอยู่ที่ 300 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ แล้วก็ 600 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ เท่ากับว่าขับได้ข้างละ 150 วัตต์นะครับ ก็ ดอก 15 พอไหวนะครับ คู่หนึ่ง แล้วก็ดอก 10 คู่หนึ่งนะครับ ผสมผสานกัน นะครับ แล้ว เนี่ยครับตัวนี้ครับ ผมวางลงเครื่องแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เจาะแท่นนะครับ เอามาเทสเสียงกัน มาใส่กันนะครับ ตัวนี้ก็มีวงจรป้องกันลำโพงในตัวนะครับ มีภาคจ่ายไฟ พร้อมใช้ครับ เขาบอกเป็นบอร์ดพร้อมใช้นะครับ เป็นวงจรของยามาฮ่านะครับ แล้วก็จะมาใส่ ของเดิมมันนะครับ หม้อแปลงก็ ตัวนี้จ่ายไฟได้ที่ 55 0 55 นะครับ ไฟหลัก แล้วก็มี เนี่ย ไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็มีไฟย่อย 15 โวลต์ ครับ นะครับของเดิมเขาก็ใช้ชุดนี้นะครับ ชุดจ่ายไฟ นะครับ อันนี้ 12 โวลต์นะครับ สีเขียวนี่เป็น 15 โวลต์นะครับ เป็นตัว 15 โวลต์นี่จำเป็นนะครับสำหรับวงจรนี้ วงจรนี้ 15 โวลต์จำเป็น เพราะว่ามันจะต้องไป ขับตัวป้องกันลำโพง นี่ก็ชุด ไฟ VU นะครับ ของเก่าเขาเป็นแจ็คเป็นสายแพนะครับ พอมาใส่ตัวนี้เราจะ นี่ของเก่าเขาเป็นแจ็คเสียบได้เลย มาตรฐานโรงงานเขานะครับ แต่ของใหม่เราก็ เอามาแยกเอามาดัดแปลงเอานะครับ ถ้าไม่ดัดแปลงก็ จะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าของเขาสำเร็จมาใน ในบอร์ดแล้ว ทีนี้เรามาลองต่อดูนะครับ มาต่อลำโพงกันดู นะครับ อันนี้เป็นสายลำโพงนะครับ เอาพุทนะครับ มันก็มีต่อไม่ยากนะครับ ของค่ายนี้เขาเขียนบอกไว้หมดเลยว่า อันไหนคือสายลำโพงนะครับ สายขวานะครับ แล้วก็กาวนะครับ เราเสียบให้ถูกก็พอ นะครับ อันนี้ผมก็ใส่หัวเสียบนะครับ เนี่ย ใส่เป็นปลั๊กหางปลานะครับ มันก็เสียบได้เลยครับ เสียบได้เลย นะครับ ดูให้ดีแล้วกันนะครับ อย่าเสียบผิดนะ มันเพราะมันอยู่ข้างๆกับสายไฟหลักนะครับ มันอยู่ข้างๆสายไฟหลักเนี่ยสายลำโพง แล้วก็ใช้สายชุดเดิมเขาแล้วครับ แต่ว่าตัดแจ็คเขาออกนะครับของเขาเป็น แจ็ค นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำให้มันเสียงดังก่อนนะครับ เอาสาย 15 โวลต์เนี่ยเข้าป้องกันลำโพงนะครับ เอาสาย 15 เข้าป้องกันลำโพงให้เรียบร้อย นะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ เปิดดู รีวิวของช่าง ก๊อฟไปด้วยนะครับนี่ เอาให้แน่ เอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ นะครับว่า เข้าตรงไหน นะครับ ผมก็ซื้อตัวเสียบมานะมันจะเป็นขาขึ้นเล็กๆนะครับ ขา ขึ้นมาถ้าเราไม่เสียบเราก็ไปจี้เอาข้างหลังนะครับ บัดเกลียวข้างหลัง นะครับ แล้วแต่คนสะดวกนะครับ ก็ถ้าอยู่ข้างร้านอะไรก็แวะไปซื้อได้นะครับ หรือจะซื้อมาไว้ในสต็อก ก็พอไหว นะครับ ทีเนี้ยเนี่ย ตอนนี้ก็ต่อเสร็จนะครับรวบรัดตัดตอนไปเลย เราจะมาลองเสียงกันนะครับ เสียบสายขวานะครับ ผมลองกับลำโพง 12 นิ้วคู่หนึ่งนะครับกลางแหลมนะครับ 12 นิ้วคู่หนึ่ง อันนี้สายเข้านะครับ ต่อออกจากมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ sound base นะครับ อันนี้คือภาค Input นะครับ ไปเข้า volume นะครับ แล้วก็ เข้าเครื่องนะครับ ลองเปิดเสียงดูนะครับ ปล่อยสัญญาณเข้ามาดู เพลงพร้อม เครื่องพร้อมหรือยัง เช็ค สายเข้าสายออกดี มันจะระเบิดไหม เปิดสวิตช์ ปุ๊บ พัดลมทำงานไฟหน้าเครื่องขึ้น ไฟ ป้องกันลำโพงขึ้นนะครับ แสดงว่าใช้ได้ลองเปิดเสียงดู ยังเงียบอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว
ฮอดยามแลงไอ้ป้ายางเบิ่งสะแมนเป็นดอกบัวให้ผู้น้อง
ทีนี้
สุขถนอม
เราก็ต้องลองกันนานๆหน่อย
แต่ว่ามันสีเข้ม
วันนี้ ผมลองครึ่งวันแล้ว
คือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจ
ตอนนี้ ลองครึ่งวันแล้ว
บากอายสีแดงเข้มเมาหักจริง
แต่ว่าตัดตอนไป นะครับ นี่คือบอร์ดตัวเดิมนะครับก็ยังไม่ทิ้งนะครับก็
เจ้ามาทิ้ง มาเล่นได้ง่าย
ยังเอากลับไปให้
เป็นตาหนายคักแท้นอคนเฮา
ช่างซ่อมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า มันเป็นบอร์ด
ความผิดหวังจากเจ้าเฮ็ดเทื่อนี้จนเป็นอายคนตัวน้อง
วงจรที่ซ่อมไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ ซื้ออะไรมาใส่ก็ใช้งานได้แล้ว สำเร็จครับสำเร็จแล้วก็ประกอบคืนแล้วครับ ตอนนี้ เพราะลูกค้าต้องใช้นะครับในห้อง VIP คาราโอเกะเขา มันเป็นห้อง ก็ ดอก 15 กับดอก 10 นะครับ ใช้ได้ครับ มีอยู่แค่ ไม่กี่โต๊ะ คุมได้สบายนะครับ แต่ว่าในห้องก็ต้อง คุมเสียงยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วก็ ลองเปิดดูอีกครั้งหนึ่งว่า มันยังจะใช้ได้ไหมนะครับ ตอนนี้มีพัดลมหลังอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นพัดลม เป่าเข้ามานะครับ เป็นเป่าแล้วก็ ไอ ร้อนก็จะออกด้านหน้านะครับ คือ ทดสอบแล้วก็คือไม่ร้อนครับ ไม่ร้อน ไม่ร้อนนะครับ หม้อแปลงก็ใหญ่นะครับ ถ้า มันทนกระแสได้ก็มันก็ต้อง ลองดูกันนะครับ นานๆนะครับว่ามันจะ ไปได้นานขนาดไหนนะครับ ถ้าพ้นเดือนก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะงานห้องคาราโอเกะนี่ ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่า คาราโอเกะเนี่ย มันเปิดทุกวันครับ งานหนักพอสมควรนะครับ ไม่เหมือนเครื่องเสียงกลางแจ้งเราก็นานๆได้งานที คาราโอเกะเนี่ย ร้านที่ผมไปลงเครื่องนี้มันก็ เปิดตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงวันเขาก็มีแขกเข้าแล้วเขาเป็นร้านอาหารธรรมดา แต่ว่าเขามีห้อง VIP สำหรับ ร้องเพลงนะครับ สำหรับแขกไปกินข้าว ลองปล่อยเพลงดูที เอาละครับใช้ได้ครับใช้ได้ DIY นะครับ ใครๆก็ซ่อมได้นะครับ เรานิสัยช่างคอมพิวเตอร์ก็คือเปลี่ยนครับ ไม่จี้ไม่ซ่อมนะครับ กลัวตะกัว <laughs> เอาแผงวงจรไปให้ช่างอิเล็กทรอนิกส์ เขาซ่อมนะครับ ของเรานี่ พอเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนง่ายกว่าซ่อมครับ